Isuzu D-Max คันนี้ครับ เป็นเครื่องยนต์ 2.5 พี่ๆ คนไหนที่ยังสนใจกับเครื่องยนต์ 2.5 รถยนต์คันนี้มือเดียวป้ายแดงเจ้าของเดิมเข้าเช็คศูนย์ตลอดนะครับ คันนี้เป็นปี 2015 เกียร์ออโต้มาในราคา 379,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 6,000 กับอีก 800 บาทตลอดอายุสัญญา ราคาดีมากๆนะครับ เป็นเกียร์ออโต้ Hi-Lander 4 ประตูตัวยกสูงแบบนี้ปี 15 เดี๋ยวผมพาพี่มาดูรอบๆก่อนนะครับ รถสีขาวสวยๆแบบนี้นะครับพี่เป็นสีขาวมุกสวยๆเลย ไฟด้านหน้าก็ยังได้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ สวยๆเลยพร้อมไฟ daylight ที่ติดตั้งมาให้ล้อแม็กนะครับก็ยังเป็นล้อแม็กลายเดิมจากโรงงานของเขาเองนะครับยาง Bridgestone ใส่มาให้แล้วนะครับขนาดยางของเขานะครับเป็นขอบ 17 บันไดด้านข้างนะครับพี่มีมาให้ในตัว Hi-Lander จากโรงงานดีไซน์เข้ากันได้ดีกับตัวรถเลยนะครับส่วนด้านหลังตรงนี้นะครับพี่กันชนด้านท้ายก็เพิ่มความปลอดภัยมาเซ็นเซอร์กับระยะถอยหลังก็มีมาให้นะครับไฟท้ายไฟเบรกตรงนี้นะครับก็เป็นหลอด LED ให้พี่ๆแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวผมพาพี่ไปดูภายในห้องโดยสารกันหน่อย ภายในห้องโดยสารของเขาผมต้องบอกว่าเราเก็บงานรายละเอียดเบาะมาให้ด้วยนะครับพี่จะได้เบาะใหม่ๆสวยๆไปแบบนี้เลยนะครับพวงมาลัยของเขาเป็นพวงมาลัยแบบ 3 ก้านพร้อมระบบแอร์แบ็กให้คู่หน้านะครับเกียร์ออโต้เครื่องเสียงต่อบลูทูธได้แอร์ปรับ manual นะครับพี่แบบนี้เลยเดี๋ยวผมไปดู ตรงเบาะแถวหลังตรงนี้ให้ดูนะครับนี่เลยเดี๋ยวผมขึ้นนั่งให้ดูนะครับพี่นี่ครับผมสูง 175 นะครับการนั่ง เบาะข้างหลังตรงนี้นะครับถือว่านั่งได้ค่อนข้างสบายเลยนะครับเหลือ space ด้านหน้าตรงนี้เหลือไว้เยอะพอสมควรนะครับระยะ headroom ข้างบนนะครับพอเรานั่งแล้วนะครับเราไม่ได้ผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าอึดอัด นะครับพี่ก็รู้สึกว่านั่งสบายโดยสารระยะไกลแบบยาวๆแบบนี้ได้ดีมากๆเลยนะครับรถกระบะออกแนวสไตล์รถครอบครัวนะครับสี่ประตูแบบนี้พี่ๆคนไหนมองหาอยู่นะครับที่แป๊ะรถบ้านจัดราคามาให้แล้ว 379,000 บาทผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 6,000 กับอีก 800 บาทตลอดอายุสัญญา พี่ๆคนไหนนะครับมองหาอยู่กับ Isuzu Style Highlander ตัวยกสูงแบบนี้ที่สำคัญเป็นเกียร์ออโต้รถยนต์เข้าศูนย์ตลอดมือเดียวป้ายแดงเอาราคาเพื่อ FC ของแป๊ะรถบ้านไปเลยนะครับกับราคาเพียงแค่ 379,000 บาทนะครับผ่อนเริ่มต้นไปแค่ 6,000 กับอีก 800 บาทตลอดอายุสัญญา พี่ๆคนไหนสนใจรถยนต์สไตล์แบบนี้นะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้หรือไม่แบบนี้มาหาน้องเสือของผมได้เลยนะครับอยากจะเข้ามาทดลองขับนะครับร้านของเราอยู่ที่อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีติดกับถนนเส้น 346 ใกล้กับขนส่งเมืองปทุมธานีนะครับสนใจยังไงเข้ามาทดลองขับที่ร้านเราได้เลยนะครับ